การผันกริยาในรูปของปัจจุบัน เราต้องเปลี่ยนตัวด้านหน้า แล้วก็ตัวด้านท้ายต้องเพิ่มเข้าไป แล้วก็สระอย่าเปลี่ยนเด็ดขาด อย่างคำว่ายักตูบูแปลว่าเขียน บอกว่าฉันกำลังเขียน ให้ใส่อัลเลฟอยู่ด้านหน้า แทนที่ตัวยะ สระไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะเป็นอักตูบู ฉันกำลังเขียน ส่วนนะนูใส่ตัวนูนอยู่ด้านหน้า นักตูบู พวกเรากำลังเขียน ส่วนอันตาแค่ใส่ตัวตะอย่างเดียวฮะ ก็จะเป็นตักตูบู คุณกำลังเขียน คุณที่เป็นเพศชาย ส่วนอันตูมาใส่ตัวตะด้านหน้ารูปเดิมนะฮะ ก็แล้วก็ด้านท้ายให้ใส่อลิฟนูน ก่อนหน้าอลิฟใส่ฟัตฮะ จากดอมมอกลายเป็นฟัตฮะ ก็จะเป็นตักตูบานี คุณทั้งสองกำลังเขียน ส่วนอันตุมใส่ตัวตะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ใส่วาวนูนอยู่ด้านท้าย ก่อนหน้าวาวเป็นดอมมอเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นตักตูบูนะ พวกคุณกำลังเขียน ส่วนอันตีใส่ตัวตะอยู่ด้านหน้า ตัวด้านท้ายใส่ยะนูน ก่อนหน้ายะเป็นกัสเราะห์ จากดอมมอเป็นกัสเราะห์ก็จะเป็นตักตูบีนะ คุณที่เป็นผู้หญิงกำลังเขียน ส่วนอันตูมาใส่ตัวตะอยู่ด้านหน้า ใส่อลิฟนูนอยู่ด้านท้าย ก่อนหน้าอลิฟใส่ฟัตฮะก็จะเป็นตักตูบานี คุณทั้งสองกำลังเขียน ส่วนอันตุนนาใส่ตัวตะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตัวด้านท้ายใส่นูนฟัตฮะ ก่อนหน้านูนต้องเป็นสุกูล ก็จะเป็นตักตุบนา สิ่งที่นักเรียนต้องจำของบุรุษที่สองจำง่ายๆฮะ ใส่ตัวตะทั้งหมดเลย แต่บุรุษที่สามให้จำง่ายๆว่าถ้าเป็นบุรุษที่สามเนี่ย ผู้ชายให้ใส่ตัวยะ ผู้หญิงให้ใส่ตัวตะ ยกเว้นหุ้นนะฮะ ใส่เป็นตัวยะ ฮุวาใส่ตัวยะเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นยักตูบูเขากำลังเขียน ฮูมาใส่ตัวยะ เพราะว่าเป็นเพศชายที่กูบอกเมื่อกี้นะฮะ เพศชายให้ใส่ตัวยะนะครับ ฮูมายักตุ แล้วก็ใส่ตัวยะอยู่ด้านหน้า ตัวด้านท้ายใส่อลิฟนูนก็จะเป็นยักตูบานี เขาทั้งสองกำลังเขียน ส่วนโฮมใส่ตัวยะเหมือนเดิมฮะ เป็นเพราะว่าผู้ชายนะครับ แล้วก็ใส่วอนูนอยู่ด้านท้าย ใส่ดอมมอด้วย ยักตูบูนะนะครับ พวกเขากำลังเขียน เซนเฮียเป็นผู้หญิง เหมือนเดิมฮะ ใส่ตัวตะอยู่ด้านหน้านะ ตักตูบู แค่ใส่ตัวตะด้านหน้า ส่วนโฮมาเป็นผู้หญิงนะครับ ใส่ตัวตะด้านหน้า ตัวด้านท้ายใส่อลิฟนูนนะครับ แล้วก็จะเป็นตักตูบานีนะฮะ ก่อนหน้าอลิฟต้องเป็นฟัตฮะเสมอ แล้วก็ฮุนนา อันนี้พิเศษเลยต้องจำเป็นพิเศษนะฮะ ตัวด้านหน้าต้องเป็นตัวยะ ส่วนตัวด้านท้ายตัวนูน ฟัตฮะก่อนหน้านูนเป็นสุกุล ก็เป็นยักตุบนา